อ่าเราสบายดีนอนมือน,นี้อ่าฟองผู้แดงสตูดิโอซีมาสอนวิธีเอาเงินเข่าอ่าบัตรอีทีเอ็มเนาะอ่าผ่านตู้บ,บโบจะเป็นตรงเขา่าธนาคารเนาะถ้าว่าเฮางโบมีเงินหลายเนาะเฮาสมมุติว่ามีสามพันหาสิบพันหาสิบหรือแสนหนึ่งเนาะเฮาต้องเอาเข้าในบัญชีนี่ตรงเงิ่อนไม่ไม่เนาะถ้าโบาไม่มันจะเตะเด้งขึ้นเนาะโอเคมาเบิ่งอ่านำกันเลยเนาะ,ะว่าวิธีวิธีเอาเงินเข้าเนาะ เักเลตู้มันเป็นไงเนาะอ่าโอเคเฮาต้องเอาบัตรก่อนเนาะบัตรแล้วเฮาต้องเสียบเข่าไปอ่าฮู่กนเนาะโอเคเมื่อเฮาเสียบแล้วมันจะขึ้นเป็นนาตามแบบนี้เนาะอ่ามันขึ้นนาตามแบบนี้เฮาต้องเหลือเป็นภาษาเนาะมันมีภาษากังกภาษาลาวภาษาจีนแต่ข้าพเจ้า,ามันคนลาวต้องกดภาษาลาวเนาะโอเคเมื่อ,อกดแล้วเฮาต้องใส่อ่ารหัสผ่านเนาะ โ okay. อเคอเกมันกันเลยเนะ okay. าะโอเคเมื่อกดแล้วตองกดไปอินเตอร์เนาะมันจะออกเป็นหน้าตาแบบนี้ผากเงินายดเงินในบัญชีเนาะแต่ข้าพเจ้าสิม,มาผ่าเงินเนาะวันนี้เนาะกดที่ไปผาาเงินเฮาสิผาาเงินเป็นเงินกี่บอรหรือว่าเงินดอลลาร์หรือว่าเงินบาทเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าเอาเงินกีบมาผาาเนาะโอเคกดไปเลยเมื่อกดแล้วเนาะ รถทาเซคูลหรือว่ารถทาคนเนาะบัสมันกำลังเขื่อนไว้หรือว่าอันนี้เนาะเดอะเคนี่มันเปิดให้แล้วเนาะเมื่อมันเปิดให้แล้วนี่ยนินอยู่ด้านลุ่มนี่เนาะมาเบิ่งกันเลยเนาะอยู่สีดำดำนี่เนาะนี่อยู่นี่เนี้ยเขาเอาเงินใส่แล้วนี่ก็เอาเงินสาวพันกีบเนาะเอาไว้เงินใหม่ๆเนาะมาเบิ่งกันเลยเมื่อพาจะซีมันก็เข้าไปในเลยเนาะนี่มันก็สแกนไปเลยเนาะเมื่อมันสแกนแล้วมันจะเบิ่งไปหนอ่ะ ดูอิทเนาะมันจะขึ้นหน้าตามแบบนี้เนาะโอเคมาเบิ่งกันเลยเนาะมันจะโลท่าไอ้เอ่าพอว่ามันกำลังอ่าหรือว่ามันจะกำลังมุนเนาะเพื่อเอาเงินเข่าเนี่ยโอเคเมื่อมันขึ้นอยู่นี่เนาะเขาเห็นว่าอยู่นี่มันมีแสนหนึ่งเนาะเพาเอาเข้า เมื่อเขาแล้วครับฝ่าอีกหรือว่าตกลงเนาะแต่ข้าพเจ้าตกลงเนาะเพราะข้าพเจ้าเสิยปากอัลีเนาะฝ่าเลยเมื่อเขากดตกลงแล้วมันทานจะตรงการใบบินหรือโบขจาวเนาะถ้าเขาตรงการเขาตกลงตรงการถ้าโบตรงการเขาตกลงโบตรงการเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าตรงการกดไปเลยโอเคเมื่อกดแล้วเนาะมันจะเราทานที่มันจะขึ้นหน้าตามแบบนี้เนาะการุณาเราถ่าเงินทีะทานกำลัง คนในเขาบันสีแล้วมันบ่อเนี่ยมันบินไมบินออกมาแล้วเนาะโอเคมาเบิง้งนี่ยไมบินเนาะเพราะว่าข้าพเจ้าฝากทางตู้เลยเนาะมาเบิ้งเหมกันเป็นเนาะเส้นหนึ่งเนาะในเสนกี่ประสันเนาะอโอเคเขาเขียนว่าท่าการบริการของทานได้สมเร็จไปสิน้นแล้วอะไตุกันอันนีบ้บอ ต้องตการหตุกโกลตุกโมตองการเนาะถาว่าต้องตการเอาบัตรออกเลยว่าเ้าสิกวดเบิ้งเนาะเดี๋ยวข้าพเจ้าสิ่โบะตการเลยเนาะเพราะว่าเอาไปบินมาแล้วเนาะโอเคก็ไปที่ประตงการเมื่อเขากดที่ประตงการแล้วมันจะขึ้นหน้าตามแบบนี้เนาะนี่มันจะสําเร็จแล้วเอาเอาบัตบัตรออกเนาะเพราะว่ามันเมื่อเข้าประตงการมันจะเอาบัตรออกเนาะโอเคการเอาเงินเขาในบัญชีเลยว่าเอา เงินเขาได้บัตรผ่านตู้แบบง่ายๆเนาะนี่นะเขเขียนวา่าตู้ฝากไปตู้ฝากเนาะนี่สำรับฝากเงินฝากนี่ามาหุ้นกันเลยเนอะอาะตรงเอาเงินใหม่ๆเรือเงินเงินโบขาดโบเปืือนเนาะเราจะเอาเข้าได้ทาว่าเงินเปืือนมันจะเมื่อเขาซู้แล้วเมื่อเขากดเนาะกดแล้วมันจะ เวลาเขาเอาเงินเข้าใช่ตู้มันจะเด้งขึ้นโอเนาะมันเตะขึ้นว่ามันมันบดได้เข้ามันสแกนบดได้เนาะนี่นี่เขาบอกว่าเงินใหม่ๆเมื่อเขาเอาเงินใหม่แล้วมันสแกนบดได้เนาะตัวนี้มันกดระเบียบหรือว่าแผนการหรือว่าวิธีการกดเนาะมันจะมีในติดมันมีอยู่นี่ในซ้ำตู้เนาะอยู่เดี๋ยวนี้อยู่อัตตะปื่อเนาะพอน้องเนาะโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์เนาะเพื่อบรให้ร่านติดตัวไป ถ้าว่าโบคคงข้าใจหรือสนใจทำอะไร